ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
งานเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดงบังซับสมบูรณ์ นายประยูร ศรีสวย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางชุลีพร แจ่มจันทร์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ และนายเจนรงค์ เสาวกุล ตำแหน่ง ลูกจ้างประจำช่างครุภัณฑ์ชั้นสาม
นายประยูร ศรีสวย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาบ้านเกิด บ้านเลขที่ สองหนึ่งเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด บิดาชื่อนายบุญเรืองศรีสวย มารดาชื่อนางบุญมาศรีสวย เป็นบุตรคนที่หนึ่งของครอบครัว ในจำนวนพี่น้องทั้งหมดสี่คน อาชีพเดิมของครอบครัว ทำเกษตรกรรม ทำนาปลูกข้าวเป็นอาชีพหลักมาโดยตลอด ประวัติครอบครัว นายประยูร ศรีสวย สมรสกับนางคณิษฐาศรีสวย มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน เป็นชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคน บุตรชายคนโต รับราชการทหารยศร้อยโท สังกัดกองพลต่อสู้อากาศยานปืนกลเล็ก ที่ค่ายมหาศักดิ์พลเสพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ส่วนบุตรสาวคนเล็ก เพิ่งเรียนจบนิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ยังมิได้ทำงาน กำลังเตรียมตัวเพื่อสอบแข่งขันเข้าทำงานในลำดับต่อไป ประวัติการศึกษา เรียนเตรียมประถมหนึ่งปี แล้วเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาตอนต้น ป หนึ่ง ถึง ป สี่ และชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ป ห้า ถึง ป เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด จากนั้นเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศหนึ่ง ถึง มศสาม และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศสี่ ถึง มศหก ที่โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ ตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด และเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง หัวหมาก กรุงเทพมหานคร จนจบปริญญาตรี ได้วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาไทย โทจิตวิทยา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จบแล้วก็ออกมาหางานทำ รับจ้างทั่วไป ตั้งแต่พนักงาน ลูกจ้างโรงงาน ครูอัตราจ้าง ลูกจ้างทั่วไป และธุรกิจเย็บผ้าของตนเองอยู่ราวๆห้าปี จึงได้มีการสมัครสอบแข่งขัน เข้าเป็นข้าราชการครูที่จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการครูในตำแหน่งสายผู้สอน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านดงบังทรัพย์สมบูรณ์ กิ่งอำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ปี แปด เดือน กับอีก สองวัน ความภูมิใจ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโชคดีคนหนึ่ง มีความภูมิใจที่ได้รับราชการครู หวังอยากจะเป็นครูก็ได้เป็นครู ได้ทำงานในอาชีพที่ตนรัก ในอาชีพที่เป็นผู้สร้าง เป็นแม่แบบที่เปรียบเสมือนเบ้าหลอมความเป็นมนุษย์ ให้กับบุตรหลานและเยาวชนในสังคม รู้สึกอบอุ่นใจ มีความสุขใจในการทำงาน ท่ามกลางแวดวงของเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็นพี่ เป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยให้กำลังใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเกื้อกูลต่อกันด้วยดีเสมอมา คติประจำใจ ที่ใดมีปัญหา ที่นั่นมีการพัฒนา
นางชุลีพร แจ่มจันทร์ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าห้า บ้านโคกมะม่วง ตำบลโคกมะม่วง อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของคุณพ่อชวน คุณแม่สอย โพนางรอง มีพี่น้องทั้งหมด หก คน เป็นบุตรคนที่สี่ของครอบครัว ประวัติด้านการศึกษา เข้าเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านหินโคน อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษา มศหนึ่ง ถึง มศสาม ที่โรงเรียนนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ระดับประกาศนียบัตรทางการศึกษา ที่วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ศึกษาด้วยตนเอง ประกาศนียบัตรพิเศษครูมัธยม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ระดับปริญญาตรี เอกการประถมศึกษา ที่สถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ประวัติด้านครอบครัว สมรสกับพลอาสาสมัครประวิตร แจ่มจันทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นายจิรัน แจ่มจันทร์ อาชีพอิสระ สอง สิบตำรวจเอกกัน แจ่มจันทร์ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูธรโนนสุวรรณ สมรสกับนางสาวโสจิรัตน์ มี่ขุนทศ มีบุตรหนึ่งคนคือ เด็กชายปัทภีพลแจ่มจันทร์ กำลังเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านดงบังซับสมบูรณ์ ประวัติรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านหินโคน อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง ขั้นเงินเดือน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท ย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่ที่โรงเรียนบ้านสุขสำราญ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่ที่โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณ อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่ที่โรงเรียนบ้านดงบังซับสมบูรณ์ อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี ห้า เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูดีเด่น อำเภอปะคำ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครูดีเด่น อำเภอโนนสุวรรณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครูผู้สอนนาฏศิลป์ดีเด่น อำเภอโนนสุวรรณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครูผู้สอนช่วงชั้นที่หนึ่งดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เกียรติบัตรครูผู้สอนภาษาไทย การแข่งขันท่องบทอาขยานระดับประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คติประจำใจ จริงจัง จริงใจ ห่างไกลอบายมุข
นายเจนณรงค์ เสาวกุล ตำแหน่ง ลูกจ้างประจำ ช่างครุภัณฑ์ชั้นสาม ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่ ที่บ้านแพงพวย หมู่ที่ เก้า ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติด้านครอบครัว บิดา นายเติม เสาวกุล มารดา นางสำเภา เสาวกุล มีบุตรสองคน คือ นายเสริมศักดิ์ เสาวกุล และนายเจนณรงค์ เสาวกุล สมรสปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กับนางกรกนก จิตไธสง มีบุตรสองคน คือ นางสฤษดิ์กมล ลุนสำโรง และนางสาวนิสากร เสาวกุล ประวัติด้านการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรียนที่โรงเรียนบ้านแพงพวย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด เรียนที่โรงเรียนยุทธกาศราชวิทยาคาร มศหนึ่ง ถึงมศสาม เรียนที่โรงเรียนนางรอง จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ที่อำเภอโนนสุวรรณ ประวัติรับราชการ อยู่โรงเรียนบ้านขุงไผ่ ห้าปี อยู่โรงเรียนบ้านดงบังซับสมบูรณ์ ยี่สิบสองปี สามเดือน รวมอายุราชการ ยี่สิบเจ็ดปี สามเดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ สร้างช็อปให้โรงเรียนบ้านดงบังซับสมบูรณ์ หนึ่งหลัง คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน